ประเด็นเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ประเด็นใหญ่ที่สุดคือเรื่องของทุ่นระเบิดนะคะ ปรากฏว่าเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะ มีการเปิดคลิปหนึ่งที่คนไทยหลายคนเห็นแล้วก็มุมหนึ่งตกใจ
ค่ะ
แต่มุมหนึ่งก็มองว่าโอ้โหเป็นหลักฐานเด็ดจริงๆหลังทหารไทยนะคะของกองทัพเรือเนี่ยลงพื้นที่ไปช่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ภูมะเขือ
อืม
ปรากฏว่าไปโป๊ะแตก ไปเจอมือถือปริศนาด้านในเนี่ยมีคลิปวิดีโอกำลังสาธิตการสอนการวางระเบิด
อืมใครมาทำหล่นไว้คะเนี่ย
เออ เออคือไม่แน่ใจว่าตัวเจ้าของไปไหนนะคะ แต่ว่ามีหลักฐานเต็มเลย
ค่ะ
และล่าสุดปรากฏว่าเช้าวันนี้ เจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาตามนัดเลย ทางฝั่งของทางการกัมพูชาก็แถลงข่าวตอบโต้แล้ว เดี๋ยวรอฟังกัน
อืม ค่ะก็ต้องยอมรับนะคะว่าพอมีหลักฐานอะไรใหม่ๆออกมาเรียกว่าจับโป๊ะกันได้แต่ละทีเนี่ยฝั่งกัมพูชาก็พร้อมที่จะมีข้อความต่อต้านข้อความปฏิเสธออกมาตลอดเวลาเลยนะคะแต่ก็อย่างที่บอกว่าเราก็เดินหน้าทั้งเรื่องของการเจรจาประนีประนอมแล้วก็เรื่องของการฟ้องไปตามขั้นตอนนะคะเพราะฉะนั้นหลักฐานเหล่านี้แหละมันจะเป็นหลักฐานที่สำคัญมากเพราะดูหน้าคนในคลิปแล้วเนี่ยสำนวนสำเนียงการพูด
อืม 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 ค่ะ อืม
มันไม่ใช่คนไทยนะ
ไม่ใช่แค่หน้าหลายคนเริ่มไปสังเกตทั้งเรื่องของสายสิญจน์ที่ใส่กันประจำหรือแม้กระทั่งเสื้อด้านหลังนะคะ เสื้อยันเนี่ยบอกว่าเป็นเสื้อยันที่มีการไปมอบให้กับทหารกัมพูชา
ค่ะ
แล้วก็ทะเบียนรถจักรยานยนต์ด้านหลังเนี่ยก็ไปซูมดูกันว่าเอ้าเป็นทะเบียนฝั่งกัมพูชาแบบนี้จะว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวรอฟังกันว่าทางฝั่งกัมพูชาทางการนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าสื่อกัมพูชาก็ออกมาโต้แล้วอ้างว่าเป็นการจัดฉากไปดูคลิปวิดีโอที่ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นใหญ่และน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญที่สุดว่ามีการลักลอบวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนกันนะคะ
อืม
เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนักข่าวก็รายงานว่าชุดเก็บกู้กวาดล้างที่หนึ่งของหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมกองทัพเรือหรือนปททรที่ไปลงพื้นที่ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วก็กวาดล้างเพื่อความปลอดภัยของทหารไทยเนี่ยไปตรวจพบโทรศัพท์ปริศนาของทหารคนหนึ่งซึ่งต่อมาปรากฏว่าเป็นของทหารกัมพูชาที่ทิ้งเอาไว้บริเวณพื้นที่ภูมะเขือหนึ่งในพื้นที่ที่ปะทะกันรุนแรงที่สุดแล้วก็มีทหารกัมพูชาหลายนายหลบหนีไปแล้วก็เสียชีวิตก็มีนะคะไปเจอโทรศัพท์มือถือแล้วก็มีการเอามาตรวจสอบบริเวณร้อยรอหนึ่งสามสองพันสิบสามหรือว่าฐานเหนือเมฆนะคะก็ไปซุกอยู่นะตกอยู่แล้วก็โอ้โหสภาพมือถือถ้าได้เห็นเนี่ยมันเก่ามากแต่ว่าทหารไทยเนี่ย เก็บเอามามาใส่แบตเตอรี่แล้วก็ตรวจสอบโอโป๊แตกเลยนี่คือคลิปนะคะที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือเครื่องดังกล่าวมีทั้งคลิปวิดีโอเนื้อหาเนี่ยเริ่มมีการถอดคำพูดภาษาเขมรออกมาละ
ค่ะ
สอนกันว่าเนี่ยต้องถอดสลักตรงนี้นะดึงตรงนี้ระวังนะคนที่ถ่ายก็คล้ายๆกับว่าพอโดนสอนน่ะถ่ายเอาไว้เก็บไว้ดู
อืม อืม ค่ะ
เนี่ยบอกกันระวังนะตอนวางเนี่ยต้องวางบนผิวดินยังไงเนี่ยก็สอนวิธีการกัน
อืม ค่ะ
รวมถึงภาพถ่ายด้วยนะคะมีภาพถ่ายขณะที่หลังจากสอนกันเสร็จแล้วเนี่ยทหารกัมพูชาเอาทุ่นระเบิด PMN-2 ไปวางนี่เหมือนกับถ่ายแล้วก็รายงานผู้บังคับบัญชานะ
อืม ค่ะ
ในคลิปก็พูดคุยกันชัดเจนเลยนะคะถึงเรื่องของการแนะนำว่าจะวางอย่างไรระมัดระวังอย่างไรบ้างนี่แล้วก็เป็นภาพที่ถ่ายตอนวางจริง
อืม เห็นโลโก้ที่แขนเสื้อมันเหมือนปราสาทอะไรฝั่งนู้นนะคะเนี่ย
เป็นโลโก้ของกองทัพกัมพูชาชื่อหน้าชัดเจนนะคะแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวในมือถือเนี่ยมีอีกเยอะมากแต่ว่าตอนนี้เอาเท่านี้ก่อนนะเจ้าหน้าที่ก็นำโทรศัพท์นะคะส่งให้ทางหน่วยกองทัพบกในพื้นที่เพื่อดำเนินการตรวจสอบต่อไปถือว่าเป็นการที่ไหวพริบดีมากนะคะเพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยซุกไว้ในซอกเลยแล้วก็สภาพเก่ามากเมื่อพบหลักฐานก็รีบตรวจสอบกันที่สำคัญภาพในโทรศัพท์เนี่ยก็ระบุด้วยว่าถ่ายวันไหน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
คือเป็นรุ่นที่บอกทั้ง location แล้วก็วันถ่ายอย่างที่บอกว่าชาวเน็ตไทยซูมดูหมดเลยทั้งตัวของสายสิญจน์ที่ทหารกัมพูชาเขานิยมใส่กัน
ค่ะ
ทั้งเรื่องของเสื้อที่เป็นลักษณะเสื้อยันแล้วก็เนี่ยด้านหลังมอเตอร์ไซค์จอดก็ยังเป็นทะเบียนกัมพูชาเลย
แล้วคือจะมาบอกว่าเป็นทหารไทย เป็นคนไทยจัดฉากใช่ไหมคะ เราเราจะไปเอาชุดคุณมาได้ยังไง
ค่ะ
ชุดเสื้อผ้านะคะแล้วก็รวมไปถึงบุคลากรที่พูดภาษาเขมรได้อย่างคล่องแคล่ว
อืมอืม
รวมไปถึงนี่แหละ ระเบิดที่บอกว่าเป็นระเบิดของคุณเราไม่เคยสั่งมาเลย
อืม
ประเทศเรากองทัพเราไม่มีในสต็อกเลย เราจะไปเอามาจัดฉากได้ไง
อืม มาฟังบ้างไหมว่าทางฝั่งกัมพูชาว่ายังไงสื่อของกัมพูชาอย่าง Fresh News สื่อหลักของกัมพูชาออกมาโต้ข่าวทันทีเลยนะคะบอกว่าทหารไทยเนี่ยจัดฉากเองพบโทรศัพท์มือถือทหารกัมพูชาอ้างแบบนี้แล้วก็เอาภาพไปเผยแพร่ต่างๆคือโดยรวมเนี่ย Fresh News เขาบอกว่าเป็นการจัดฉาก
อืม
หลังจากที่คราวที่แล้วเราเคยเปิดภาพกันที่แอบถ่ายทหารกัมพูชาได้เขาบอกครั้งที่แล้วทหารไทยเนี่ยทำแต่ไม่สำเร็จไม่ได้รับความเชื่อถือครั้งนี้ก็เลยจัดฉากอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีข้อมูลนะคะอ้างคำว่าผู้เชี่ยวชาญแต่ไม่มีการบอกด้วยนะว่าผู้เชี่ยวชาญเป็นใคร
ใคร
อ้างบอกผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบแล้วเป็นคลิปที่ถูกถ่ายทำขึ้นมาจริงๆมีผอ.ของ
อืม
Fresh News ออกมาโพสต์ด้วย
ค่ะ
ตั้งข้อสังเกตว่าสงสัยจะไปเอาชุดของทหารกัมพูชาที่จับตัวไปได้เนี่ยเอามาใส่กัน
อื ม
แล้วมาจัดฉากใส่ร้ายกัมพูชาแน่นอนว่าวันนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางการของกัมพูชาเองก็แถลงทิศทางเดียวกันอ้างว่าจัดฉากแต่เดี๋ยวรอดูเพราะว่าเข้าใจนะคะจากข้อมูลว่ายังมีคลิปมีภาพอะไรในมือถือนี้อีกเยอะค่ะ
อืม เห็นบอกด้วยนะว่าประเทศไทยเนี่ยมีทักษะด้านการแสดงสูงนะคะ ก็เลยทำการจัดฉากแล้วก็แสดงแบบนี้ด้วยนะคะ อ้าว แหม คนปกติเขาก็ดูรู้อะนะคะว่าเป็นคลิปของใคร
ค่ะ
อ่ะ